สวัสดีครับ ติดเต๋า EP นี้เราอยู่กันที่งาน Connect Everywhere Take Care Every Feel เชื่อมการขับขี่ขับเคลื่อนความห่วงใยครับผม อาจจะดูแปลกตากันนิดนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้บอกเลยคุณผู้ชมได้ประโยชน์เต็มๆแน่นอนครับผม ตามมาเลย มาถึงเล่นเกมหมดเลยฮะ มาก่อนเวลางานยังไม่เริ่ม มาถึงศูนย์โตโยต้าทันทีเราแข่งรถหน่อยเนี่ยนี่มาแล้วมาแล้ว ลุย โอ้ยบังคับยากมาก ไปเกียร์ออโต้ เอ้ยชนแรง <laughs> ไป เราต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะแข่งรถให้เต็มที่ฮะ แซงแล้วขึ้นมาที่15แล้วครับ โอ้ยหลุด เราไม่ได้พามาเล่นเกมนะฮะ เราจะมาฟังนะครับวิสัยทัศน์ของ Toyota ว่าเขาดูแลลูกค้าดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน T-Connect แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์จาก TCFR Plus ด้วย เมื่อก่อนมี TCFR นะครับ แต่ตอนนี้มี TCFR Plus ซึ่งดีมาก ๆสำหรับลูกค้า Toyota นะครับผมไปตอนนี้เราไม่ใช่เวลาเล่นเกมแล้ว เราไปงานกันดีกว่าครับผม ไป ไปแพ้แล้วตกรอบ Connect everywhere take care every feel
พอประมวลเสร็จปุ๊บมันก็จะออกมา
ก็อย่างที่เราทราบ TCFR Plus
HYD ขับดีลดให้
มนุษย์มานั่งดู แต่จะมีมนุษย์โตโยต้าทำอะไรมาบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่โอนะครับผมคุณสุภชัยสินสุวรรณรัตน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานปฏิรูปทางดิจิทัลบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับคำถามวันนี้ครับเห็นว่ามีบริการใหม่ของ T-Connect นะครับช่วยอธิบายได้ไหมครับว่ามีอะไรใหม่บ้างครับ
ได้เลยครับ เราเปิดตัวบริการใหม่ในแอป T-Connect ทั้ง Connect Car แล้วก็ Connect You แล้วก็มีโปรแกรม
ครับ
TCFR Plus โดยมี Connect Car นะครับ Connect Car ก็จะเป็นบริการแจ้งเตือนลูกค้าในด้านรถนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยอุ่นใจ
ครับ
ปลอดภัยแล้วก็ไร้กังวลในการใช้รถนะครับ โดยใช้เทคโนโลยี Connected เชื่อมต่อกับการใช้รถของลูกค้าทำให้เราสามารถแจ้งเตือนทุกเรื่องรถได้อย่างแม่นยำ ในส่วนของ Connect You นะครับก็จะเป็นบริการแจ้งสิทธิพิเศษต่างๆ ที่คัดสรรมาสำหรับลูกค้า Toyota โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นทริปการดูแลรักษาหรือการใช้รถที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
รวมถึงกิจกรรมสิทธิประโยชน์ และก็สิทธิพิเศษต่างๆ ที่ลูกค้าจะได้รับตลอดทั้งปี ที่สำคัญจะแจ้งเตือนให้กับลูกค้าเป็นรายบุคคล
อืม
นะครับตามความชอบของลูกค้าเลยนะครับ
ฮะ ว้าวดีเลยครับยอดมากๆเลยครับผมขอบคุณมากนะครับพี่โอครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่รุ่งนะครับคุณรุ่งโรจน์ขันชลีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการบริการลูกค้าและการพัฒนาเครือข่ายธุรกิจบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับผมพี่รุ่งโรจน์ครับเมื่อกี้ได้ฟังด้านล่างนั่นแหละแต่อยากถามเสริมรายละเอียดให้กับแฟนๆในช่องหน่อยนะครับก็คือว่าผมอยากรู้ว่าหลังจากที่เปลี่ยนเป็น TCFR Plus เนี่ยมีสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มเข้ามาบ้างครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดี
เดิมที TCFR ตัวเดิมเนี่ยนะฮะเรามอบสิทธิประโยชน์ให้กับรถยนต์บางรุ่น
ครับ
แต่วันนี้เราได้พัฒนาขยายสิทธิประโยชน์เพื่อให้ครอบคลุมลูกค้าของเรามากขึ้นนะครับ
ครับผม
ทั้งรถใหม่ทุกรุ่นและ
รถใหม่ทุกรุ่น
รถเก่าด้วย
รถเก่าด้วย
ใช่แต่มีเงื่อนไขว่าเขาต้องเข้าเช็คระยะแบบต่อเนื่องตรงเวลา
ว้าว
เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายนะครับเมื่อนำรถเข้าเช็คระยะแบบต่อเนื่องตลอดอายุการใช้งานครับ
ฮะ ครับ
ซึ่งตั้งแต่การส่งมอบรถใหม่จนกระทั่งถึงขั้นตอนที่คิดจะเปลี่ยนรถใหม่ด้วยนะครับ เราดูแลหมดเลย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นคะแนน The One นะครับเขาจะได้รับเพิ่มตามระดับของ tier ที่เขาได้ด้วยนะครับ สูงสุด 2.5 เท่า
สูงสุด 2.5 เท่า
ใช่นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีส่วนลดในการเข้าเช็คระยะด้วย
ครับ อา
ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่เคมีภัณฑ์
ครับ
พวกวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆเนี่ยสูงสุด
ครับ
15%
โอ้โฮ เยอะมากนะครับ 15%
ครับ 15% ผมว่าสิทธิพิเศษที่สุดยอดจริงๆ ก็คือว่าถ้าคิดจะเปลี่ยนรถคันใหม่เป็นคันถัดไปเนี่ย
ครับ
เราให้ส่วนลดพิเศษด้วยจากแต้มที่เขาสะสมไว้นะครับ
อ๋อ เหมือนแต้มที่เราสะสมใน TCFR Plus เนี่ย
ครับ
redeem มาเป็นเงินส่วนลด
ส่วนลดเงินสดใช่ครับ
ถ้าจะซื้อรถใหม่ได้ด้วย
ใช่แล้วเราก็ยังมีกลไกที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเทรดรถหรือซื้อขายกัน
Toyota เท่านั้นนะครับ ครับ ครับ ครับ
ด้วยเช่นกันผ่านกลไกโตโยต้าชัวร์
อ๋อ ครบวงจรจริงๆนะครับสำหรับ
ครับ
TCFR Plus สิทธิประโยชน์เยอะขึ้นมากๆเลย วันนี้ขอบคุณพี่รุ่งมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับโซนแรกของเรา นี่ มีปลอดภัยอุ่นใจดูแลรถง่ายมีความสุขนะครับอ๋อมีตรงนี้ด้วยเพิ่มโอกาสครับและตรงนี้คือรูปร่างหน้าตาของแอปใช่ไหมฮะ
ก็จริงๆหลักๆในส่วนของฟังก์ชันใหม่ที่เราได้ Official Launch ไป
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของ Connect You นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเราดูแลเรื่องสิทธิพิเศษต่างๆกับลูกค้าเป็นรายบุคคล แล้วก็สะสมคะแนน The 1 มีพวกส่วนลดร้านค้าต่างๆให้ลูกค้าร่วมสนุกได้
ว้าแต่ต้องมี T-Connect ก่อนนะครับตอนนี้ต้อง
มี T-Connect นะครับผูกข้อมูลรถนะครับแล้วก็เปิด
โหลดเลย ครับ
TCFR PHYD
ครับ
เพื่อจะ
จำเป็นไหมฮะต้องใช้ Toyota เท่านั้น
ไม่จำเป็นนะครับแอปพลิเคชันนี้ก็เป็นลูกค้าใช่ครับใช้ได้หมดนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมสนุก
ใช้ได้หมด ครับ
ในส่วนของฟีเจอร์ตรงนี้ได้
ได้ครับขอบคุณครับ CFR Plus ก็มีเอาได้รูปแล้วขอบคุณครับ แนะนำเลยครับโซนนี้คืออะไรครับ
ค่ะก็สำหรับstation นี้นะคะจะเป็นตัวโปรแกรม TCFR Plus นะคะเข้าศูนย์ตามนัด
ครับ
plus ระดับความคุ้มเพราะการเช็คระยะนะคะก็เหมือนกับการที่รถได้ตรวจสุขภาพประจำปี
ถูกต้อง
ก็สำหรับโปรแกรม TCFR Plus ของเรานะคะชื่อเต็มๆนะคะก็จะเป็น
ครับ
Toyota Connected Frequent Service Reward Plus นะคะยิ่งเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ Toyota ก็จะยิ่งได้รับสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้น เรามีการจัดระดับนะคะให้กับทางรถของคุณลูกค้านะคะโดยเริ่มต้นที่ระดับบรอนซ์ก่อนแล้วก็หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเข้าเช็คระยะต่อเนื่อง 5 ครั้ง ก็จะถูกปรับสถานะเป็นระดับ Silver เช็คต่อนะคะอีก 2 ครั้งเป็น 7 ครั้งก็จะได้รับเป็นระดับ Gold
และสูงสุดคือ
9 ครั้งก็จะเป็น Diamond นะคะ
ว้าวอันนี้คือได้ รับสิทธิประโยชน์สูงสุดยังไงบ้างครับ
ลูกค้าก็จะได้รับการขยายรับการคุณภาพนะคะ สูงสุด 8 ปี 225,000 กิโล จะมีคะแนน Alive X นะคะ สูงสุด 2.5 เท่า ส่วนลดค่าใช้จ่ายในศูนย์บริการโตโยต้านะคะ ที่เรามอบให้ลูกค้าแบบจัดเต็มเลยใช่ค่ะ
โอ้โห
มีระดับพิเศษด้วยนะคะ ก็คือสำหรับลูกค้ารถเก่าและที่อาจจะใช้รถมาสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ได้contact กับศูนย์เราเนาะแต่วันนี้เห็น
ครับ
TCFR Plus เราแล้ว อยากจะกลับเข้ามาที่ศูนย์บริการโตโยต้านะคะ
ฮะ
เพียง 2 ครั้งก็จะรับเป็นระดับ Extra ขยายรับประกันตัวเกียร์ไปอีก 1 ปี 25,000 กิโล
ก็มีสิทธิพิเศษให้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วก็สะสมคะแนนได้ด้วย
จริงๆ จะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะคะที่
มีอะไรฮะ พาไปดูหน่อยครับ
อธิบายเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเข้าร่วมผ่านแอป T-Connect แล้วเนาะตรงเนี้ยก็สามารถที่จะมาเช็คระดับรถยนต์ของตัวเองได้เลยใช่ว่า
ครับ ระดับของรถคืออะไรฮะ
ใช่ก็อย่างไอตัวบรอนซ์
นี่เหรอ
ใช่ว่าเอ๊ะรถของเราเนี่ยอยู่ระดับอะไรแล้วนะคะ
บอล ครับ
แล้วก็เราก็จะมีเหมือนเป็นเขาดาวงานเช็คระยะให้ด้วยว่าอุ๊ยเราต้องเช็คอีกกี่รอบถึงจะได้รับการปรับระดับ จะมีเป็น PM stamp ประวัติการเช็คระยะด้วยตามรอบ
ครับ
เพื่อไม่ให้คุณเนี่ยได้พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆตรงนี้นะคะ
ดีดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าสิทธิประโยชน์บางทีเราก็ไม่รู้ทั้งหมดแต่อยู่ในแอป่นี้คุณโหลดมาเรามีแจ้งเตือนตลอด
ใช ใช่ค่ะ ใช่แจ้งเตือนตลอด
จำเป็นไหมครับว่าจะต้องมาที่ศูนย์เพื่อ Connect หรือเรา Connect เองได้
อยู่ที่บ้านก็โหลดแอปได้เลย App Store Play Store นะคะ search แค่
ฮะ
T-Connect แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็ลงทะเบียนง่ายๆ มันจะมีการ pair ตัวรถ ID เดียวกันอยู่นะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่าสามารถที่จะโหลดแอป
อ๋อ ครับ
แล้วก็ enjoy ตัวสิทธิประโยชน์ตรงนี้ได้เหมือนกันหมด
ง่ายมากสะดวกมากๆเลยขอบคุณมากนะคร
ใช่โอเคขอบคุณนะคะ คุณเต๋าค่ะ
ั บ
อ๋อ station ที่ 4 เนี่ยเป็น station ที่เกี่ยวกับการดูแลลูกค้าที่หมดระยะรับประกันจากศูนย์ที่เรารับประกันรถใหม่ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูแลลูกค้าต่อเป็น station นี้ที่เราจะพูดถึงครับผม
หลักๆก็คือ Toyota Sure ตอนนี้ Toyota Sure ทำอะไรบ้างครับ
ของโตโยต้าชัวร์นะครับเป็นสถานที่รับซื้อแลกเปลี่ยนรถนะครับ โดยของเราเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยรถมีคุณภาพ ราคาเข้าถึงได้นะครับ
มีกี่สาขาแล้วครับตอนนี้เธอ
ณตอนนี้ทั้งหมดทั่วประเทศมีอยู่103 สาขา
อ๋อ
ทั่วประ
103 สาขาเยอะมากๆนะครับหรือว่าเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ไหมครับ
ใช่ในเว็บไซต์ toyotasure.com เราก็มีเหมือนกันครับ
สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้จาก Toyota Sure เนี่ยจะดีกว่าที่อื่นยังไงครับแบบถ้าเราอยากจะขายรถหรือว่าซื้อรถมือสอง
ของ Toyota Sure เนี่ยเรามีการตรวจเช็ค 280 จุด เพื่อสร้างความมั่นใจในส่วนของคุณภาพรถ แล้วก็เราจะมี Sure Certify นะครับ รถที่ผ่านการ Certify เนี่ยเราจะรับประกันสูงสุด 2 ปีหรือ 40,000 กิโล
โอ้นี่ฮะตามนี้เลยใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับ 2 ปี 40,000 กิโลนะครับสำหรับ Certify 12 ปี หรือว่า Certify Gold นะครับ ก็จะมี option ให้เลือก แต่ถ้าเกิดเป็น Certify 5 ปีเนี่ยใช้ประกันรถใหม่ที่มีอยู่ให้หมดก่อนนะครับ รถอายุยังมีประกันรถใหม่อยู่ก็ใช้ไปก่อน แล้วก็เราจะมีรับประกันต่อปีที่ 6 ให้
ว้าว ครับผมเอาละครับมาถึงฟิกฟิตกันบ้างครับสีแดงขนาดนี้
ครับผม แน่นอนครับ
คืออะไรครับฟิกฟิต
ครับ Fix Fit ก็เป็นศูนย์บริการทางเลือกใหม่นะครับที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์นะครับได้พัฒนาขึ้น
ครับ รับซ่อมอะไรบ้างครับ
Fix Fit นะครับเป็นศูนย์บริการทางเลือกนะครับ จริงๆเรารับซ่อมรถทุกยี่ห้อ
ครับ
เป็นงาน Quick Service แล้วงานซ่อมเบา จุดเด่นของ Fix Fit จะเป็นเรื่องของความสะดวกรวดเร็ว
ครับ
แน่นอนครับเรื่องของคุณภาพที่เราโตโยต้าเราเชี่ยวชาญ แล้วเราก็รับประกันเรื่องของคุณภาพงานซ่อม
มีใบรับรองด้วยนะครับ
ครับมีการรับรองครับตลาดตรงนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มรถที่ หมดระยะเวลารับประกันไปแล้ว ลูกค้าเริ่มมองหาความคุ้มค่า แต่ยังคงมั่นใจในคุณภาพในการเข้ารับบริการ
อันนี้คืออะไรครับ T-Op
เป็นอะไหล่แบรนด์น้องใหม่นะครับบริษัทโตโยต้านะครับเราได้พัฒนาร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจเราได้ร่วมมือกันระหว่างวิศวกรของทางโตโยต้าพัฒนาอะไหล่แบรนด์น้องใหม่ขึ้นมา ชื่อแบรนด์ T-OP นะครับปัจจุบันเรามีทั้งหมด
นี่เลยใช่ไหมฮะ
9 รายการ จุดเด่นก็คือเรื่องของ
ราคา
ราคาแน่นอนครับ แต่คุณภาพยังต้องรับประกันผ่านมาตรฐานของโตโยต้าโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัย
คุณภาพ ก็มาใช้ในฟิกฟิตด้วย
แน่นอนครับเราให้บริการที่ศูนย์บริการ Fix Fit ไปที่ศูนย์บริการโตโยต้าก็จัดจำหน่ายที่นั่นด้วย รวมไปถึงร้านค้าอะไรที่เรารับรอง
ตอนนี้โตโยต้าเขามาแรงมาก
แน่นอนครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าแอปพลิเคชัน T-Connect นะครับมันคือ Connect You Connect Car ก็คือจะให้ความใส่ใจทั้งสภาพรถตัวรถยนต์นะครับแล้วก็ตัวของคุณเองด้วยสำหรับสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ให้คุณพลาดแม้แต่อย่างเดียวเลยนะครับและที่สำคัญคือมันเป็นการช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถด้วยนะครับการที่ผมมางานนี้นะครับได้ความรู้กลับบ้านไปอีกเพียบเลยครับและติดเต๋า EP หน้าผมจะพาไปที่ไหนทำอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย